สวัสดีครับ นี่คือพัสดุนะครับของพี่วรเศรษฐ์นะครับ FC จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากกันทรลักษณ์นะครับกล่องนี้นะครับเป็นชิ้นที่2แล้วนะครับผมกล่องแรกนะครับมีเหรียญครุฑมา 50 เหรียญนะครับ เมื่อประมาณ 3 อาทิตย์ที่แล้วเนาะนะครับ อันนี้กล่องนี้นะครับเป็นกล่องที่2นะครับของพี่วรเศรษฐ์เลิศอรุณวงศ์นะครับที่ส่งมาให้ผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในกล่องนี้นะครับเป็นอะไรนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับและเป็นผู้ติดตามใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ช่องทาง YouTube อย่าลืมกดนะครับ Subscribe กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวเลยนะครับผม ไปเปิดกันเลยครับผมว่าพี่วรเศรษฐ์นะครับ ส่งอะไรมานะครับ จะได้การเปิดดูเนี่ยนะครับ ต้องนะครับมีหลักฐานนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับเนี่ยนะครับ กล่องก็นะครับเราต้องถ่ายให้ดูว่าข้างนอกข้างในนะครับ ไม่มีการแกะเปิดกล่องก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนะครับยืนยันความบริสุทธิ์ของเราว่านะครับ เรานะครับไม่ได้แอบเปิดเหรียญนะครับ ไม่ได้แอบเปิดกล่อง แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนเหรียญหรืออะไรต่างๆ ทั้งนั้นครับผมนี่นะครับ เปิดให้ดูเลยครับผมนี่นะครับ สดๆเลยนะครับนี่นะครับจะๆเลยนะครับเนี่ย อัดเป็นคลิปไว้นะครับนี่นะครับ ใครที่มีเหรียญมีของสะสมนะครับ อยากขายนะครับ สามารถที่จะส่งมาแบบพี่วรเศรษฐ์แบบนี้ได้เลยนะครับ ครั้งนี้ก็มีนะครับเหรียญที่ประเมินกันไว้ในช่องทาง Messenger นะครับหลายรายการอยู่นะครับผมมีนะครับเหรียญโบราณเข้ามานะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับเนื้อเงินต่างประเทศ มาดูครับว่าเหรียญที่ส่งมามีอะไรบ้างนะครับ ต้องไปเช็คอะไรหรือเปล่ายังไงครับผมอันนี้มีเนาะมีห่อเดียวนะครับ มีห่อเดียว แต่ว่าด้านในรู้สึกว่าจะมีนะครับผม หลายชิ้นทีเดียวนะครับผมหลายชิ้นทีเดียวนะครับ สักครู่นะครับ ขยายแป๊บนึง ของพี่วรเศรษฐ์นะครับผมขอนี้แล้วกัน ไม่รวดเร็วนะครับ โอเคครับจะได้ไปเคลียร์เงินด้วยนะครับ มีเหรียญต่างประเทศมานะครับหยวนซื่อไข่นะครับจะต้องไปทำการเช็คว่าแท้หรือปลอมนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับ หมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้ครับผมมีเหรียญหยวนซื่อไข่มานะครับเหรียญ5 บาทครุฑเห็นไหมครับครุฑข้างเนี่ยครับเหรียญแบบนี้ขายได้นะครับ ขายได้ครับผมขอไปครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6เหรียญนะครับนี่นะครับ6เหรียญเลยครับผมนี่นะครับ ตามรูปเลย6เหรียญนะครับ เหรียญผ่านใช้งานมานะครับ ผ่านใช้งานมานะครับ และก็เหรียญนี้ครับเหรียญนี้คือเหรียญ เนื้อเงินนะครับ1สลึงช้างอายลานะครับผมที่มีการเจาะรูเห็นไหมครับเหรียญพวกนี้นะครับ คือเหรียญเนื้อเงินนะครับ ในสมัยก่อนของเราเราใช้เหรียญลักษณะนี้นะครับ ในการจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันอะไรประมาณนี้ครับ ปัจจุบันรูปแบบก็เปลี่ยนไปเนาะนะครับ บางท่านไม่เคยเห็นก็คิดว่าอาจจะราคาสูงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมขายให้ดูครับ อันนี้10เหรียญครับ ประเมินกันนะครับ อันนี้ประเมินกันนะครับ ไว้แล้วในช่องแชทนะครับเนาะอ่ะอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เหรียญนะครับครบครับผมครบนะครับอ่ะนะครับรูปที่ส่งมาในแชทนะครับ แล้วก็เหรียญที่ส่งมาจริงครับผมอ่ะนี่เลย <coughs> นี่ครับผม อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็คือนี่ครับนี่เหรียญนะครับนายพลหยวนซื่อไข่นะครับผมนายพลหยวนซื่อไข่ อันนี้ต้องไปดูน้ำหนักเนาะนะครับนะครับ เหรียญนี้ โอกาสแท้ก็สูงนะน้ำหนักเดี๋ยวน้ำหนักดูน้ำหนักเลยนะครับ ในนี้26 จุด น้ำหนักได้ครับผมน้ำหนักได้เหรียญนะครับ ต้องเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับเหรียญเนื้อเงินแท้เท่านั้นนะครับผมและนะครับและเหรียญต้องนะครับ มีขนาดน้ำหนักประมาณนี้แหละ26 จุด กลางๆไปปลายๆนะครับเนาะประมาณนี้เหรียญเนื้อเงินเนาะนะครับจะประมาณนี้นะครับ นะครับผม เดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีครับ อันนี้ก็สภาพผ่านการใช้มาแล้วก็ผ่านการล้างมาเห็นไหมครับ มีรอยมีอะไรนะครับนี่ครับ บนเหรียญนะครับผมนี่นะครับผม อันนี้ขอบครับขอบ รุ่นนี้นะครับ มีเหรียญปลอมด้วยนะครับใครดูไม่เป็นอันตรายมากนะครับระวังให้ดีนะครับ ถ้าก็คือคนเล่นประจำเนี่ยนะครับเขาก็จะคือหยิบพูดง่ายๆเลยนะครับระดับเซียนขั้นเทพนะครับเนาะเวลาหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยเขาจะรู้เลยครับน้ำหนักมือด้วยและก็ผิวของเหรียญนะครับผิวของเหรียญโดยเฉพาะนะครับอาทิตย์ที่แล้ว ของพี่สมคิดครับ FC จากสามโคกเนี่ยส่งเหรียญนี้มานะครับเหรียญนี้คือถ่ายรูปมาเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นสีกล้องโทรศัพท์หรือเปล่าพอส่งมาแล้วครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้ไม่แท้นะ12 กรัมครับ 12.4 กรัมเหรียญนี้นะครับ เนี่ยนะครับถ้าเป็นสายน้ำเนาะก็คือเหรียญผิวน้ำเนี่ยน้ำหนักก็คงไม่ลดมากขนาดนี้นะครับอันนี้น้ำหนักควรจะประมาณ14ไปปลายถึง15 จุดอันนี้แต่อันนี้ครับเนี่ย 12.4 กรัมนะครับอันนี้ปลอมครับดูเนื้อสีเหรียญก็ไม่ใช่แล้วครับนี่เห็นไหมครับนี่นะครับต่างจากเหรียญจริงเลยนะครับคนละเรื่องเลยนะครับอันนี้เหรียญจริงเนาะนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าใครดูไม่เป็นเนี่ยนะครับอันตรายมากเลยอันนี้เหรียญปลอมนะครับเนี่ยอันนี้แท้เนี่ยนะครับอันนี้ปลอมนี่แท้นะครับผมอ่ะนะครับฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ขึ้นเข้ามาติดตามรับชมนะครับอ่ะลืมแกะครับผมลืมแกะกล่องนี้ครับไม่ใช่ลืมแกะ ถุงนี้ครับถุงซิปถุงซิปเนาะเรียกว่าถุงซิปถุงเล็ก นะครับอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทคุดตรงครับผมอันนี้คุดตรงปี25เนาะนะครับอันนี้ FC ส่งมานะครับพี่วรเศรษฐ์ไม่ได้ดูโค้ดมั้งเนี่ยนะครับ น่าจะไม่มีโค้ดหายากหรอกเนาะนะครับโค้ดหายากน่าจะราคา นะครับราคาแพงน่าจะอยู่ที่นักสะสมอะไรกันหมดแล้วนะครับ4 5 6 7นะครับ 8 9 10 11 12 13 14 14เหรียญครับผมอันนี้14เหรียญนะครับคุดเฉียงประมาณ6เหรียญนะครับและ1สลึง10เหรียญแล้วก็เหรียญโบราณเหรียญนี้แหละเราไปเช็คอีกหนึ่งครับเพื่อความมั่นใจและความชัดเจนแต่ว่านะครับเท่าที่ผมดูนะครับ ผมมีคำตอบแล้วครับว่า แท้หรือปลอมนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนขออนุญาตไปเคลียร์นะครับของรายการให้กับพี่วรเศรษฐ์ก่อนนะครับใครมีเหรียญต่างๆอยากขายครับ FC ดูคลิปนี้ครับเป็นตัวอย่างเลยนี่คือของที่พี่วรเศรษฐ์นะครับส่งมาขายจริงนะครับซื้อจริงจ่ายจริงแน่นอนครับกับนะครับเพจรับซื้อเหรียญของผมนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ